ค่ะก็ละครคนกล้าท้าชนหนูก็เล่นเป็นพลอยสวยในเรื่องค่ะ character ของพลอยสวยก็จะแบบรักความถูกต้องรักความยุติธรรมอะไรเงี้ยค่ะคือในหมู่บ้านที่พลอยสวยอยู่เนี่ยจะมีแก๊งมาเฟียผู้ที่มีอิทธิพลแบบทำเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วเราเหมือนเป็นเป็นตัวแทนของหมู่บ้านแล้วก็เป็นปากเสียงแทนชาวบ้านอะไรเงี้ยเพราะแบบเหมือนคนไม่ดีก็เอาเปรียบคนคนดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราแบบอยากให้คนพวกเนี้ยมันมันหายไปสักทีแบบหมดไปจากแบบหมู่บ้านเราอะไรเงี้ยค่ะอืมเป็นคนแบบ หาเอาความยุติธรรมคืนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
สวยไหมคะในเรื่องชื่อพลอยสวยแล้ว
พลอยสวยในเรื่องสวยมากไม่ใช่ <laughs> ว่าชื่อพลอยสวยแล้วก็ต้องสวยสวยนิดนึงสวยบ้างเออ
อย่างเรื่องนี้มันค่อนข้างบู๊แล้วของเรานี่บู๊ประมาณเลเวลไหน
เลเวลสูงสุด
สูงสุด
เก่งที่สุดแล้วในเรื่องอ่ะพลอยสวยคือเก่งที่สุดเก่งกว่าตำรวจเก่งเก่งกว่าโจรอีกขนาดโจร มาทำร้ายเราสิบเราชนะเราชิลเราเก่งเออเราเอาอยู่ <laughs> เก่งมากในเรื่อง
แล้วจริงๆแล้วเราต้องแบบเล่นเองหมดเลยไหม
เล่นเองหมดเลยค่ะใช่แต่ก็คือจะมีแบบก่อนเราจะถ่ายก็คือเรามีการซ้อมก่อนแบบจะได้รู้คิวกันแบบจะได้แบบไม่พลาดแบบโดนโดนกันเองอะไรเงี้ยค่ะ
มีมี
อืมมีมีมีก็คือ อ่าจังหวะนี้ต่อยนี้ยกขานี้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็คือแบบเป็นเป็นเป็นคิวบู๊เลยใช่ค่ะ
แล้วจริงๆคนก็จะได้เห็นเราบูแบบมากที่สุดในเรื่องไหม เพราะว่าของเรา
ใช่
เหมือนแบบ
หนูบูเยอะที่สุดเพราะว่าเพราะว่าฝั่งที่เป็นตำรวจอ่ะเขาจะไม่ได้แบบว่ามาบูเยอะขนาดนั้นเพราะว่าฝั่งตำรวจเองเขาก็ทำหน้าที่แบบตามแบบปฏิบัติของตำรวจอ่ะที่เขาไม่ได้แบบมาทำร้ายคนอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ค่ะก็คือจะเป็นเราที่แบบว่าออกโรงเองสู้เองอะไรอย่างเงี้ย ตำรวจก็คือมาตอนจบ
ยากที่สุดคือฉากไหน
ฉากบู ยากที่สุดคือฉากบูทุกอันเพราะว่ามันแต่ถ้าถามว่าบูฉากไหนทั้งหมดที่ถ่ายมาฉากเปิดตัวยากที่สุด เพราะว่ามันถ่ายนานมากคือเขาโอเคคงอยากจะให้แบบคนแบบแบบว้าวอะไรเงี้ยแบบเปิดตัวของนางเอกอะไรเงี้ยค่ะก็คือหนูจำได้ว่านั้นถ่าย ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง เสร็จประมาณสี่โมงครึ่ง แค่ฉากเปิดตัวฉากเดียวของหนูใช่ ไม่สั้นนะแต่ตัดมาแล้วมันสั้นมากเลยอะแต่ตอนที่ถ่ายก็คือแบบ หนูแบบว่ายังไม่หมดอีกหรอคะหนูเหนื่อยมากเลยอะเท้าแบบไม่ไหวแล้วอะอืม
แต่เขาพูดถึงฉากนี้กันเยอะนะคะแบบว่านางเอกเปิดตัวมา
ใช่ใช่ใช่หนูหนูไปดูในละครก็ก็โอเคเพราะว่าตอนที่เราถ่ายอะเราไม่รู้ว่าว่าท่ามันโอเคไหมอะไรยังไงเพราะว่าบางทีเขาก็แบบถ่ายแบบหลอกเนาะแบบว่าไม่ได้โดนจริงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือในในในละครที่ตัดออกมาก็โอเคค่ะคนก็ชมเยอะ
แต่ว่าใช้เวลานานมากแต่ว่า
ใช้เวลานานมากแต่ว่าออกมาติดเดียว <laughs> แต่ก็ได้อยู่เออ
นี่คือฉากที่ยากที่สุดในเรื่องแล้ว
ใช่
อะไรอย่าง part อื่นๆมีความยากความง่ายยังไงบ้างไหม
part อื่นๆ ไม่มีนะ เพราะว่าเรื่องนี้มัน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 เป็นหนักตรงแบบบู๊แอคชั่นมากกว่าค่ะ
ก็จะหนักไปทาง
ใช่หนักหนักไปทางเรื่องแบบใช้ร่างกายอะไรเงี้ยมากกว่า ค่ะ
ไหวไหมคะเรา มีงอแงไหม
ไม่มีงอแงเลยอ่ะทุกคนในกองบอกว่าหนูไม่เรื่องมากเลยอะให้ทำอะไรก็ทำเพราะว่า ก็เราก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองแหละเนาะแต่ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆเหนื่อยจริงก็อาจจะบอกว่าเออหนูขอพักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาอาจจะไม่คิดว่าเจนนี่จะเป็นแบบสาวห้าวข่นาดนี้ไม่
ใช ใช่คือจริงคือปกติชีวิตจริงๆส่วนตัวก็ไม่ได้เป็นคนหวานอยู่แล้วเป็นแบบ ห้าวๆหน่อยไม่ได้แบบว่าเป็นสาวขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ในเรื่องคือห้าวไปเลย เออถ้าชีวิตจริงก็คือไม่ไม่ได้แบบว่าไปสู้ไปหาเรื่องไปทะเลาะอะไรกับใคร
ความนิสัยห้าวๆอาจจะ
อืม
ในละครที่เป็นคนเรื่องนี้เข้าเป็นตัวเราที่สุดไหม
ค่ะ ไม่นะ <laughs> อาจจะแค่วิธีการพูดพูดแบบ พูดไม่เพออ่ะพูดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพูดพูดพูดห้วนๆเออประมาณนั้นใช่
และเล่นกับพี่ยูโรเป็นไงคะ
เล่นกับพี่ยูโรก็ แรกๆเข้ากันก็มีเกรงๆบ้างมันมันมันเพิ่งเริ่มงานแบบด้วยกันครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะไม่เคยเจอกันก็แบบมีเกรงๆบ้างนิดหน่อยแต่ว่ายูโรก็คือเข้าแบบเข้ามาชวนคุยชวนเล่นอะไรเงี้ยก็ ส่วนส่วนใหญ่ก็เล่นกันซะมากกว่าเล่นกันเยอะ <laughs> ในกองก็เลยเริ่มแบบสนิทแล้วก็ทำงานกันง่ายขึ้นค่ะ
เหมือนที่คิดไว้ไหมเขาเหมือนที่คิดไว้ไหมคะก่อนที่จะเริ่มละครเรา
เกินกว่าที่คิดไว้
เกินกว่าที่คิดไว้
ไม่คิดว่าจะเป็นหนักขนาดนี้ใช่แต่ก็คือ
อาจจะเห็นเขาเป็นลุคพระเอก
ได้ยินได้ยินแบบคนรอบข้างพูดมาแล้วก็แบบเออแล้วก็ถามคนนู้นคนนี้แบบเออยูโรเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยอยู่ในกองเขาบอกว่าเอ้ยสนุกมากแบบว่าเฮฮาแบบว่าคือไม่เคยเห็นเขาอยู่นิ่งเลยนะในกองอ่ะเขาหาอะไรแบบทำตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเขาไม่ถ่ายเขาก็จะมาเป็นตากล้องบางฉากที่ที่ on ไปอาจจะมีบางฉากที่เป็นยูโรถ่าย เพราะว่าเขาถ่ายเขาถ่ายจริงๆเขาเขาขอถ่ายเอง
เขาถ่ายเอง
เออบางทีก็แบบไปช่วยยกไฟไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกเรามองภาพเขาไว้เป็นแบบไหน
ก็คิดว่า เป็นคนตลกแหละแต่อันนี้ตลกเกินแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ตลกเหมือนกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันได้ <laughs> เป็นคนแปลกๆสองคนมารวมกัน
อืมแต่คนดูก็บอกเคมีเป็นเคมีใหม่
เคมีใหม่ๆเคมีเข้ากันไหมไม่รู้เข้ากันใช่ไหมเราให้คุณผู้ชม บอก แต่เขาบอกว่าโอเคแบบมาเจอกันเคมีแบบเคมีดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆจริงๆได้อ่านคอมเมนต์จากแฟนๆบ้างไหมคะแฟนละคร
อืม ก็มีอ่านบ้าง ก็คนก็ชมเรื่องบู๊เราเยอะเพราะว่าเราบู๊เรื่องแรกไงคนก็แบบว่าได้เห็นแบบบทบาทใหม่ๆของเราอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ก็ชมเยอะว่าแบบว่าบูบูเก่งท่าสวยแบบโอเคเลยอะไรเงี้ยค่ะ
หลังจากนี้ก็แบบเดินสายรับละครบู๊เลยไหมคะ
อืม อุ้ยไม่ถึงกับเดินสายรับละครบู๊แต่ถ้ามีละครบู๊มาก็ก็ไม่ได้เกี่ยงแต่แค่อาจจะไม่ได้แบบรับติดติดกันอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบรับแล้วก็เว้นบ้างแล้วก็ค่อยรับใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆมันมีบทบาทแบบไหนที่เราอยากลองเล่นอีกไหม
ที่หนูอยากเล่นเนาะจริงๆอะหนูหนูอยากลองเล่นเล่นร้ายแต่ไม่ได้ร้ายแบบแวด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 อะร้ายแบบตลกร้ายแบบฉลาดอะ
ร้ายแบบตลก <laughs> ร้ายแบบตลกมันจะไม่ฉลาดสิ
ร้ายร้ายแบบตลก
ร้าย
เหรอไม่ฉลาดหรือร้ายแบบโง่อะร้ายแบบโง่ก็ได้มันจะได้ตลก
อ๋อมันจะได้ตลก
<laughs> แบบร้ายร้ายด้วยตลกด้วยชอบเล่นหนูชอบเล่นตลกอะ
อืม
อืม
แต่หน้าเราแต่หน้าเราส่วนตัวไม่ตลกละ
อืม น่าเราไม่ตลกเหรอแต่เรา
ไม่ตลก
ไม่เป็นไรเราตลกได้อยู่
เราเลือกขายสวย
ขาย ขายสวยบ้างขายขายขำดีกว่า
พี่แอนค่ะฝากละครหน่อยค่ะ
นะก็ฝากแฟนๆนะคะ ติดตามละครคนกล้าท้าชนด้วยค่ะ ทุกวันพุธพฤหัสนะคะ เวลา สองทุ่มสี่สิบ ทางช่อง เจ็ด ค่ะ ฝากมาเป็นกำลังใจให้พลอยสวยแล้วก็ทุกๆตัวละครด้วยนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมแฟนๆละครทุกคนจะชื่นชอบละครนี้กันค่ะ